นี่ครับทุกท่าน ไอเราก็นึกว่าสายพานขาดนะครับ ไม่ใช่นะครับโอ้โหมาทั้งดุนฮะ ข้อขาดไอ้ดุก ข้อขาดแฮทุกว่าเลยอะ โอเคครับเพื่อนๆท่านผู้ชมนะครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับ Namdunlo นะครับวันนี้ผมจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับรถลีดนิดนึงนะเราถ่ายไปก่อนหน้านี้ครับรถลีดน้ำหนักผมขี่เนี่ยมันวิ่งแค่หนึ่งร้อยสิบหกครับจริงๆมันจะวิ่งได้มากกว่านั้นนะครับเพราะว่าน้ำมันมันอาจจะหนาแล้วก็คาบูเนี่ย ผมไป ไปยุ่งมันนิดหน่อยฮะ นะครับคาบูไปยุ่งมานิดหน่อยก็เลยแบบมีปัญหานิดนึงนะครับตอนนี้เราจะเปลี่ยนคาบูใหม่แล้วก็ คาบูตัวนี้นะครับเวลาเราเสียบน้ำมันเนี่ยสายน้ำมันทิ้งไว้เนี่ยอันนี้ผมผมถอดออกครับถ้าเสียบทิ้งไว้ปุ๊บเนี่ย มันไม่รั่วนะแต่มันมันซึมออกไอ้ดุ๊กที่บอกว่ามันเหม็นกลิ่นน้ำมันอะ เออตัวเนี้ยมันจะซึมออกนะฮะแล้วก็ถ้าจอดไว้ทิ้งสักสองสามวันเนี่ยน้ำมันเต็มเสื้อสูบแล้วครับเต็มห้องเครื่องแล้วสตาร์ทไม่ไม่ได้แล้ว
ไหลไปอ่ะ
เออมันไหลเข้าไปข้างในนะฮะก็เลยต้องถอดหัวเทียนแล้วก็ สตาร์ทให้เอ่อน้ำมันมันออกมานะฮะตอนนี้มีปัญหาอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ใหม่อีกทีเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะ ไป ให้ให้ทุกคนดูนะครับว่ารถคันนี้อ่ะจริงๆอ่ะที่เรา test กันมาเนี่ยมันวิ่งได้เท่าไหร่นะครับจาก test test ตอนแรกๆนะครับไปดูกันนะครับคนขับก็จะประมาณน้ำหนักหกสิบกิโลนะครับแต่คันนี้ไล่เป็นน้ำหนักผมนะ ไล่เป็นน้ำหนักผมนะครับที่เก้าสิบห้ากิโลกรัมนะครับ จริงๆ จี พี เอส ที่เขา test กันนะครับโดยน้ำมัน อี แปดห้า เนี่ย เขาวิ่งกันได้ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จี นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า จี นะครับนะก็ระยะทางน่าจะกิโลกว่าเลยเพราะว่ารถคันนี้มันมันลูกเล็กครับขึ้นช้านะครับแล้วก็ของผมเขาไล่ อี ยี่สิบ ให้ แต่เดี๋ยวจะวิ่งตามนี้นะครับเดี๋ยวตัดไปตรงที่เราวิ่งกันครับเราจะวิ่งตอนกลางคืนนะครับโอเค โอเคไอ้ดุ๊กเป็นไงบ้าง ได้เท่าไหร่
อยาก
จี พี เอส หนึ่งร้อยสามสิบเก้าครับโอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับน้ำหนักหกสิบขีดนะล้อเล็กซะด้วย นะครับตอนนี้นะครับผมก็ได้ test ปัญหาอุ้ยมึงมองอะไร ได้ test ปัญหานิดนึงนะครับเราก็ลองอยู่คือผมตัวใหญ่นะคือ step นี้นะครับ step ผมเนี่ยผมบอกได้เลยว่ารถผมเนี่ยห้าสิบทับสี่ห้านะครับชักสี่สิบห้านะครับใน step ของรถป๊อปนะครับแต่ลูกห้าสิบมิลนะฮะก็จะเป็นลูกพวกไซโนวามั้งห้าสิบมิลไม่แน่ใจนะครับลูกแรกถ้าเป็นเอ้ยลูกแดดเท่าไหร่วะ ลูกแดดห้าสิบห้าว่าเท่าไหร่วะจำไม่ได้วะ นะครับนะแล้วก็ตอนนี้นะครับผมลอง ขี่นะครับร้อยเดียวนะครับ เรียบร้อยครับเกมครับ นี่ครับ อะไรครับทุกท่านดูครับทุกท่าน อันนี้คือ
เฟืองสตาร์ทอ่ะ
อ่านี่ดู นี่ครับทุกท่าน ไอเราก็นึกว่าสายพานขาดนะครับ ไม่ใช่นะครับโอ้โหมาทั้งดุนฮะ ข้อขาดไอ้ดุ้ง ข้อขาดแฮตัวเลียข้อขาดนี่มาดูข้างในผมใช้ยิกโซ่ วันนั้นเจอคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ กูบอกว่าชุดนี้หมื่นกว่าบาท บอกว่ามึงซื้อที่ไหนว่าแพงอืม แล้วมึงซื้อที่ไหนว่าถูกอะกูอยากรู้ <laughs> นะครับนะก็โหไม่รู้อะไรรถป๊อปแล้วจิ๊กโซ่นะครับทุกคนนะครับ ไอ้มาจากบริษัทเนี่ยไม่แพงฮะ คนขายกินกำไรกันเยอะ <laughs> นะฮะอันนี้ก็พันกว่าบาทแล้วแค่เฟืองนะครับพันกว่าบาทแล้ว
เฟืองสีม่วงเนี่ย
เออเฟืองสีม่วงเนี่ยพันกว่าบาทแล้วนะ ไอ้ที่นี่ไอ้นี่ก็พันสองพันมั้งจำไม่ได้จำราคาไม่ได้ เนี่ยเม็ดหลุดหมดเลยครับข้อขาด เกมเรียบร้อยครับนี่คือ เรื่องปกติของรถแรงนะครับรถห้าสิบซีซีนะครับวิ่งได้ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า จี นะครับเทียบเท่ากับพวก อะไรเอ่ยดีมซุปเปอร์คัพอะไรพวกนี้ครับที่ทำลูกห้าสามนะหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมึงทำไม่เหนียววะ รถอะไรเขาเรียกว่ารถอะไรวะแรงแป๊บเดียวเหรอ เออมันเป็นมันเป็นเรื่องปกติครับของของข้อสี่ห้าคือตัวนี้ผมเข้าใจอยู่แล้วว่าผมทำใจตั้งแต่ทำแล้วฮะผมทำไปสองหมื่นห้า นะครับทำคร่าวๆเนี่ยนะครับแล้วก็ทำใจอยู่แล้วว่ามันต้องขาดแน่นอนนะครับก็ขาดอยู่แล้วแต่ เขาเหมือนเนี่ยโดนแซวว่ะรู้สึกว่าโดนแซว up step ดีไหมเปลี่ยนข้อให้มันใหญ่ขึ้น <laughs> นะเปลี่ยนข้อให้ใหญ่ขึ้นน่าจะทนขึ้นนะผมว่านะทุกคนนะก็อยากเห็นรถผมวิ่งได้สักเท่าไหร่ครับ ปกติรถเวฟหนึ่งสองห้าวิ่งได้เท่าไหร่ฮะ
เอ ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบ G ร้อยเจ็ดสิบแปดตอนนี้สี่วาล์วไปร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบกันละ
ก็คือตอนนี้ยืนพื้นเท่าไหร่วะร้อยเจ็ดสิบอ้าวมากะ
ร้อยเจ็ดสิบ up ร้อยแปดสิบ up นะฮะยืนพื้นก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไอ้พวกร้อยเจ็ดแปดสิบเดี๋ยวรอเว็บแดง <laughs> ถึงไม่ถึงไม่รู้นะถึงเปล่ากูขี่นี่ไม่ถึงแน่นอนอะ
มันบอกว่าเอาเหมือนฝันร้ายเลยอ่ะ
เออเหมือนฝันร้ายอะ พี่ตู่บอกว่าเดี๋ยวจัดให้เหมือนฝันร้ายเลยนะครับคือถ้าพี่ตู่ขี่ก็น่าจะแบบร้อยแปดสิบแต่ผมขี่นี่แน่เหลือสักร้อยหกสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบนะได้แบบประมาณนี้เพราะว่าน้ำหนักผมมันเยอะนะฮะแล้วก็มันอยู่ที่คนขี่เป็นไม่เป็นอีกด้วยนะครับรถแต่ละคันนะฮะการขี่เขาไล่มา step ไม่เหมือนกันนะฮะในช่วงของการขี่นะครับสมมติว่าขี่เกียร์สองให้หมดต่อเกียร์สามอย่างเงี้ยฮะ บางคนขี่เกียร์สามยังไม่หมดนะครับไปสับสี่รถก็เลยห้อยฮะท้ายมันห้อยนะครับ นะครับนะมันมีมีการขี่หลายวิธีเนาะดูเนาะ อย่างมืออาชีพนะครับนะบางคนก็ขี่ไม่เป็น เออแล้วก็เว็บร้อยอ่ะ อันนั้นก็ข้อขาดไปแล้วที่ซื้อกูอ่ะขาดได้ไงไม่รู้กูก็งงอาจารย์
รถมันแห้ง
เออขี่ยังไงวะ <laughs> กูงงเลยเดี๋ยวก็บอกน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเบิกอะไรให้นะครับก็ราคาต้นทุนพี่ก็บอกไป นะโอเคนะฮะเรียบร้อยครับก็ตอนนี้นะครับความจริงเนี่ย ผมไม่ได้ซีเรียสเลยนะ แต่คน คนดูคนเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรนะผู้ชมหลายๆคนเนี่ยอาจจะซีเรียสแทนผม <laughs> เขาเรียกว่าไงไอ้ดุ๊ก มึงเกาหัวทำไมวะ
จ้างอู้ไงอู้ไปเดียวก็
เออ
กระทบเห็นมั้ย
เอากันโทษกันคือปกติเนี่ยข้อขาดคือรถแรงอ่ะ คือผมบอกเลยรถแรงอ่ะมันต้องยอมแลกอะครับยอมแลกอยู่แล้วนะครับแรงก็เสี่ยงพังเงี้ยฮะอยากได้ G เยอะเนี่ยเนี่ยคือสาเหตุเนี่ยสมัยนี้เนาะ
อืม
เขาบอกว่า จี พี เอส เยอะใน GoPro แล้วนะครับก็ถือว่ารถแรงแล้วเงี้ยฮะจริงๆลองเท่าลองวิ่งทริปด้วยกันนะจะรู้ว่ารถช้าอาจจะวิ่งแซงรถแรงได้อะไรประมาณนี้ไม่ไม่ใช่ตอนพังนะมันมันหมายถึง step การขี่เนาะ
เออ
คนขี่อ่ะมัน มันอยู่มันเหมือนพี่ดอมอ่ะพี่ดอม The Fast อ่ะใช่ไหมที่ว่าใครใครอยู่หลังพวงมาลัยเหรอ
เออ
<laughs> นะฮะอันนี้ถ้าผมทำ step นี้ step เดิมเนี่ย มันจะหมดไปอีก สามพันห้าร้อย นะครับข้อตัวนี้เบิกใหม่ก็ ง่าย สองพัน กว่าแล้วค่าทำอีกนิดนึงนะครับค่าทำข้อให้มันหนากว่านี้เขาทำได้นะครับแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีว่าจะทำแบบเดิมไหมหรือว่าจะ up นะครับถ้า up อีกทีก็ประมาณ สี่หมื่น นะฮะ ไม่รู้ว่าจะ up หรือเปล่าเดี๋ยวลองดูว่าซื้อ เค อาร์ ว่าซื้ออะไรดี นะเดี๋ยวลองถามท่านผู้ชมว่าเอายังไงกันดีนะครับแต่จริงๆผมไม่อยากเสียแน่ครับนะก็อยากอยู่หัวแถว <laughs> อยากอยู่หัวแถวนะครับโอเค เดี๋ยวตัวนี้น่าจะส่งไปเชียงรายเดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะถ่ายคลิปทางเชียงรายให้ดูนะครับ นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวก็ไปเจอกับช่างอีกทีนะฮะวันนี้ผมว่างก็เลยมาทำคลิปนะครับแล้วก็เทสกล้องใหม่ด้วยไม่รู้ว่ามันจะชัดหรือเปล่า นะครับโอเคเดี๋ยวประกอบคืนก่อน
แปลกๆเป็นกล้อง
แปลกๆเหรอไม่ชินมันดีกว่าเก่าว่ามันใช้ยากกว่าเดิม มันเป็นยังไง
มันจัด
อ๋อใช้ยากอยู่แล้ว แฮกก็ยังงงอยู่ไง โอเคไปแล้วครับ
ไปหรอ
ไปแล้วไปแล้วไปก่อน ไม่มีอะไรละ
ไปแล้ว